สวัสดีจ้าพี่น้อง
ผิวข้าวผิวข้าวผิว
มื้อนี้นะคะ แม่กบมีผลไม้อีหยังมานำเสนอจ้ะ
ข้าวผิวข้าวผิวข้าวผิว
จักเขาเอิ้น อย่าเว้า <laughs> จักเขาเอิ้นผลไม้หรือว่าอีหยังจ้ะ
ข้าวผิวข้าวผิวข้าวผิว
อ่ะน้องปั๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ ชื่อน้องปั๊บ
เด็กชายพาวัตลา
ชื่อเล่นชื่อ น้อง
น้องปั๊บ
น้องปั๊บครับลูกชายจ้ะอันนี้คือ
สวัสดีค่ะ
พี่อินหลานสาวคนสวย วันนี้เราจะมา กินเขาเอิ้นหยังจ้ะกระจับ
กระจับหรือว่าเขาควาย
เขาเอิ้น เขาเอิ้นกระจับจ้ะมันคือเขาควายขนาดเลย คือเขาควายเนาะ คุณน่ะ แบบสวยมากกระจับว่าซั่นเขาเอิ้นแต่ว่าแถวบ้านเอิ้นว่าเขาควาย อืมมาพี่น้องนี่ได้มา ต้มแล้วจ้ะต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนั้น สี่ห้าหกประมาณสิบ สิบกว่าบ้างนะ วิธีกินเนาะวิธีกินเฮ็ดจั่งใดล่ะฮะเขาว่าใส่มีด ใส่มีดนี่มันมันจะมีด้าน ด้านบุ๋มกับด้านตรงนี้นูนๆเขาว่าให้ ให้ปีนมา <laughs> ปีนมาอย่างนี้ แล้วก็ เอามีดลงสิแงะออกมันจะมันจะออกมันจะแตกออก ครึ่งหนึ่งเลยจ้ะนะวิธีกินเนาะ
อาจารย์นะ
กระจับมันสิอยู่ในน้ำจ้ะมันจะอยู่ในน้ำต้นมันก็จังดอกบัวไอ้คือจังใบบัว อยู่ในน้ำคือจังคือจังต้นบัวเลยแต่ว่ามันสิอยู่ในน้ำอยู่ข้างใต้ตรงหากมัน
อืม
มาเรามากินที่ว่าว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง วิธีปอกปอกได้ล่ะพี่อิน
จะรู้อ่ะ
แล้วเขาก็ให้แงะออกงี้
อุ๊ย ได้ไหมอ่ะ
<laughs> แงะออกอย่างนี้
เอา
นี่ มันก็จะเห็นอย่างนี้ใช่ไหม จะเห็นข้างในอย่างนี้อู้น้องปั๊บสวยไหมลูก
สวยครับ อยากกินอ่ะ
สวยมาก มันแงะออก มันก็บ่ยากจ้ะเพราะว่า มันมันแข็งข้างนอกแข็งมาก แต่ว่าพอเขาแกะออกมา มันก็เป็นเนื้อขาวๆจังสิจ้ะ <laughs> เป็นเนื้อขาวๆจังสิอืม แกะออกดูก่อนนะเด็กๆ ตอนแรกเอาจะเอาสากมา <laughs> จะเอาสากมาทุบ จะทุบทำไมเขาว่า เอาอันนี้แกะง่ายกว่า <laughs> จะเอาสากมาทุบพะนะมันก็เละไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จังคนกินปูว่าเป็นเนาะอืมจ้ะ แกะเอาจังสีเลย เขาเอิ้นกระจับเขาควายจ้ะ
อยากกิน
เดี๋ยวแม่กบจะแกะให้เล็กหน่อยว้า <laughs> ไหนโอ้นี่เด้จ้ะ อ่ะ นี่เลย นี่เขาควาย แต่ว่าเขาว่าอัน อันนี้คือต้มสุกแล้วเนาะแล้วแม่กบลอกอันนี้ออกก็จักหน่อย ต้มสุกแล้วกินได้ไม่มีนออันนี้มันนออันนั้นมัน แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง <laughs> วัดครึ่งหนึ่งเอ้าเด็กๆขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs> ให้เด็กๆซิมก่อนจ้ะอาชิมให้ดูซิครับแซ่บบ่ครับ
แม่ครับหวาน
หวาน
หวานหวานอร่อยอู้
อร่อย
อร่อย
อ่ะมาเฮามาแกะ
มันมันมันอ่ะ
แกะอันที่สองเบิ่งเนี่ยหัวควายจ้ะหัวควายหัวควายชาวบ้านเอิ้นหัวควายว่าซั่นเด้ก็คือมันบ่เป็นคำหยาบจ้ะมันเป็นภาษาอีสานเนาะควายก็คือควายล่ะจ้ะนี่จ้ะพี่น้องมาแกะอันที่สองมาแกะอันที่สองมันต้องปีนลงมึงคนหนึ่งนี่คือหนวดน้องปั๊บ <laughs> ขึ้นหนวดเลยพี่อินแกะแต่ว่าระวังมือนะคะเด็กๆห้ามเลียนแบบห้ามใช้มีดแล้วก็แงะอังสิจะบิดบิดออกแงะออกมันก็จะนี่จ้ะเนื้อขาวๆอยู่ข้างในซิมมาก่อนอืมไม่ได้ต้องปักอีกจักหน่อยปั๊บแล้วลูกอืมมันคือจังอันคือจังมันนี่แหละจ้ะเนาะ
มันอร่อย
อร่อยคือมันมันเป็นคือมันนี่เนี่ย
มันมัน มันเป็นมันมัน
อย่าเฮ็ดแม่
มันเข้มเข้ม
มันปั๊บ
มันเข้มหวาน
มันมันเค็มๆมันเหมือนแหวแต่ว่าแหวแหวมันสิบ่มันมันสิจืดกว่าอืมเอออืมอืมเออแม่นเขาต้องเขาว่าให้ตัดตรงอันนั้นนั่นตรงหนวดตรงเขาตรงเขาอืม
ลืมตัดตัว
ต้องตัดตรงเขาออกด้วยอืม <laughs> อ้าวปั๊บอร่อยมากเด็กๆกินใจเลยโอ้พี่อิน
ขอ
<laughs>
ขอ
มาจ้ะต่อจ้ะนี่อร่อยไหมลูก อ๋อ
อร่อย
ใส่อีก
เปลือกมัน
แต่ว่าหมากอันนี้คืออย่างเหลืองๆมาประดับ <laughs> หมากอันนั่นจ้ะเขาเอิ้นหมากอันหมากม่อนหมากม่อนไข่ม่อนไข่คือมันสุกมากแล้วอยู่สวนอยู่อันบ้านแม่กบล่ะจ้ะมันสุกมากแล้วมันจนมันเหี่ยวม่อนไข่แล้วจะมาแกะม่อนไข่ให้ให้ดูว่าข้างในมันเป็นแบบไหน
ไม่เคยกินอ่ะ
ปลาเบิ้งเบิ้งจะไปนั่นกล้องลูก
โซ
ต้องใส่ความระวังนะจ๊ะเวลาปอกอันนี้
คือปปาดมาออก
นี่ แล้วก็ต้องเอาตรง เพราะว่าต้องเอาหัวควายมันออก หัวควายมันออก
นี่ มันเหมือนหนวด หนวดขาว
<laughs> ต้องเอาหัวควายออกมันต้องแกะง่ายจ้ะ
มันอ่อน
ตั้งแต่สมัยเด็กน้อยแม่กบจำได้ว่า พ่อพาไปหาปลาเนาะ ตัวตะกี้นี่ มีหลายหลายจ้ะอยู่บ่ออั่นอยู่อั่นเขาเอิ้นเป็นกุดทิงจ้ะอยู่บึงกาฬ เขาเอิ้นกุดทิง กุดทิงนี่มันเป็นพื้นที่ชุ่มโลก เป็นใน เป็นเป็นคลองน้ำเป็นอัน หม้องที่เขาไอ้อนุรักษ์ค่ะพื้นที่ชุ่มโลกเขาว่า ระวังนะจ๊ะมือ มือจะหลุด นิ้วจะหัก ขาดไปกับกระจับ <laughs>
หิวน้ำ
แล้วก็นี่เลย นี่นะหากินเลยลูก
นะครับพักเลยนะครับ พักเลยครับ
เอาลูกหาให้ยังลูก
เอากำลังไปผมมาก
เอา <laughs> มามักคนละมา อืมหักแล้วครับ
พัก พัก
หักเนียง
พักไม่มีอีกนะ
หักในมีด ตัดในมีดนั่นดิ
โอเค
<laughs>
ไปด้วยกันเนี่ย
ว้าย ตัดมือบอกละอืม
ครับ
อืม
นี่ครับ
นี่ครับอร่อยไหมครับ
อะไรครับ ชอบ
อืมจ้ะ
แต่ต้องกินน้ำด้วย
อืม ต้มมาเรียบร้อยต้มทั้งเบิดเลย อืม มันกินแล้วมันสิยืงบ่จ้ะพี่น้อง
จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
หืมแม่วันไหนมาอยู่แม่ลูก
มาแล้ว
เอาเออนั่นเห็นบ่เกิดมันนิ้วหักนิ้วขาด
เห็น
มันหลุยใส่มือจ้ะพี่น้อง ต้องใช้ความระมัดระวังมากเลยอ่ะ
แม่โกกินกลับกันเถอะ
จ้า
บ๊ายบาย
จึ๊บนี่ไงโอ้โห อืม น้องปั๊บน้องปั๊บ
นะครับ
หยัง
นะครับ
ครับผม อ่ะลูก
มีแต่พี่อยู่ข้างบ้านนะครับ
ก็มีแต่พี่อินนะตัวอยู่ข้างบ้าน <laughs> มีหมูเดี๋ยวน้ำกันเบิดมือจ้ะ อืมแกะออกแล้ว แกะออกง่ายๆอืมนี่จ้ะ แกะออกง่ายๆเลย อืม ก็ยัง
โอ้
จังหัวแหวหัวแหวที่อืม มันมันบ่อืม เขาเอิ้นหยัง หัวแหวผสมมันน่ะจ้ะ รสชาติ คล้ายๆหัวแหวผสมมันมันสิพุๆเข้าไปก็จังมันมันสิพุๆรสชาติหอมมันจังหัวแหวฮะ <laughs> อะ อันนี้สิแกะให้เบิ่งจ้ะบักม่อนไข่ บักม่อนไข่ แกะม่อนไข่ให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้างในมันก็สิเป็นเหลืองๆคือจั่งไข่เลยเห็นมันสุกคักโพดจ้ะ สุกคักโพด ผู้เฒ่าอันนี้เอากินกับข้าวจ้ะ หอม หอมหวาน อืม หอมหวานสุกคัก อืม หวานมาก อืม หวานเงี้ยเขาอ่ะเนื้อฮ้อนๆแซ่บแซ่บ อืม จ้ะ ครับ อืม อร่อยเนียนนุ่ม อืม หวานคือหมักสุกๆมันสิหวาน เนียนนุ่ม จะบ่ช้ำจ้ะเนื้อมันสิแห้งๆเนื้อมันเนียนมันอันนั้น ไปครับ ฮะ อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ ค่ำแล้ว ผูผูผูดีดี แม่ลูก ครับ
พ่อไปซื้อแจหันเพื่อมันถอดดอดจักรยาน
ถูกต้องครับ อืม อร่อย อืมง่ายมันหมกง่าย เอาไปเพาะเกิดขึ้นก็ เอาไปเพาะต้นอ่อน ไม่อยากง่ายจ้ะ ไม่มีมีสองในมันลูกหนึ่ง อืมแน่นอน อืม มันเละแต่มันสุกคัก อืมมันยังไง หวานมาก มันสุกเนาะมันฉ่ำมันหวาน อือหือ เนี่ยมือเปื้อนมือเหลืองแบบ <laughs> มากระจับอ่ะ กินได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ใครอยากกินมาบ้านนะคะก็ให้ แบ่งปันกันกินเนาะจ้ะเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้แม่กบอะขอจบคลิปแค่นี้แล้วจ้ะเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ